ตอนที่ 25 บทลงโทษ 2 ตอนจบ ในขณะที่พวกเสี่ยกำลังเถียงผู้จัดการธนาคาร คอเป็นเอ็นอยู่นั้น เสียงโทรศัพท์ก็ดังขึ้นมา เมื่อเป็นเบอร์ที่ไม่รู้จัก ด้วยความหงุดหงิด จึงตะคอกออกไป เฮ้ย โทรมาอะไรกันตอนนี้ คนกำลังคุยธุระสำคัญอยู่ไม่รู้เหรอ เสี่ยครับ เกิดเรื่องใหญ่แล้วครับ อะไรกันอีกวะเนี่ย พูดภาษาคนไม่รู้เรื่องหรือไง แล้วเสียงโทรศัพท์ของเสี่ยคนอื่นก็ดังขึ้นพร้อมกัน และก็ได้คำตอบที่แสนหยาบคายกลับไปทุกสาย สุดท้ายก็ยังมีคนกล้าโทรมาอีกครั้ง เมื่อมองหน้าจอเป็นชื่อภรรยาตัวเอง ถึงได้กดรับสาย ยังไม่ทันที่จะพูด ปลายสายตะโกนออกมา ปนด้วยเสียงร้องไห้ ทำให้เสี่ยหวั่นวิตกทันที เสี่ยบ้านเราไฟไหม้หมดแล้ว ไม่เหลืออะไรเลย เสี่ยยืนนิ่ง โทรศัพท์หลุดมือ ตกพื้นยังไม่รู้สึก เสี่ยเดินออกมาจากแบงค์ เดินเหมือนคนหมดอะไรตายอยาก รถที่ขับมาจอดก็ยังลืม ทำให้เสี่ยคนอื่นต้องขับรถตาม เพื่อพูดคุย ถึงได้รู้ว่าเกิดปัญหาเลวร้ายเพิ่มขึ้นมาอีก เวรเอ้ย อะไรมันจะมาซ้ำเติมกันขนาดนี้ ฟ้าดินไม่เห็นใจกันบ้างเลย ทุกคนก็พากันมีความคิดเหมือนเสี่ย โทษเทวดาฟ้าดิน โดยไม่คิดถึงตัวเองที่ทำกับคนอื่นไว้บ้าง เมื่อเสี่ยคนอื่น อารมณ์เริ่มจะปกติ ถึงได้รับโทรศัพท์ที่ปิดเสียงไว้ เพราะมีการกระหน่ำโทรเข้ามาอย่างต่อเนื่อง ว่าไงถ้าไม่ใช่เรื่องด่วน กลับไปมีเรื่องแน่ เสี่ยครับ บ้านเสี่ยไฟไหม้หมดแล้ว หา ว่าไงนะ อาการของเสี่ยก็ไม่ต่างกับเสี่ยคนแรก เมื่อเสี่ยทุกคนรับโทรศัพท์ ก็คืออาการเดียวกัน ช็อกจนไม่สามารถขับรถกลับบ้านได้ ส่วนทางด้านสุทิน ก็ยังนอนเล่นบนเตียงผ้าใบ อยู่หน้าชานพักบ้านของตัวเอง เปิดเพลงลูกทุ่งยุคพุ่มพวง ฟังอย่างสบายอารมณ์ เมื่อเห็นเมียรักเดินเข้ามาใกล้ ที่รักครับ อยากกินดุกทะเลผัดฉ่าอีกมื้อจังเลย ปลากระพงนึ่งบ๊วย ตอนเช้ายังไม่ย่อยเลยนะคะ นี่ก็ยังไม่ถึงเที่ยงเลย พี่ชินหิวอีกแล้วหรือ ก็ให้น้องทำเตรียมไว้ไง ถึงเที่ยงก็จะได้กินทันที รู้แล้ววันหลังอยากกิน โทรหานาทีให้มารับไปตกปลาในทะเลดีกว่า พี่ก็เกินไปไม่คิดว่าคนอื่นเขามีธุระบ้างหรือไง แต่เครื่องบินของมันเร็วมากเลยนะพา พี่ยังไม่ทันหายใจ มันก็ถึงเกาะที่เราเคยไปเลยล่ะ ยุพานิ่งอึ้ง จริงเหรอพี่เร็วขนาดนั้นเลย ก็พี่ไปมาแล้วเมื่อวาน งั้นจะเอาปลามากินกันได้ยังไง ยุพาพูด งั้นที่พี่นาทีบอก จะพาไปเที่ยวน้ำตกไนแอการา ก็เป็นความจริงสิคะ ว้าว พี่นาทีน่ารักจังเลย มันเจ๋งมากใช่ไหมล่ะ ยกโทรศัพท์ขึ้นมา กดยุกยิกยุกยิก ฮัลโหลทำอะไรอยู่วะ กำลังอัปเดตยานบิน จะทำอะไรเพิ่มอีก อ้าว ถ้าไม่ทำนายกับแฟนจะไปยังไง เฮ้ยนาที นายช่างเป็นเพื่อนที่แสนดีตลอดเลยนะ อารมณ์ดี เห็นเงินในบัญชีแล้วสินะ ทำไมเหรอ อ๋อยังไม่ได้ดู เรื่องของนายเราจัดการให้แล้วนะ เฮ้ยจริงดิ ยุพาถ่ายวิดีโอให้หน่อย ยุพางไม่เข้าใจ ว่าพี่ชินเล่นมุกอะไรอีกแต่ก็รับโทรศัพท์มาถ่ายวิดีโอคอลสุชินลงพื้นคุกเข่ากราบลงพื้นบอกว่าขอบคุณเพื่อน love มากทำเอานาทีถึงกับหัวเราะเออไม่เป็นไรหรอกเองมีความสุข ข้าก็มีความสุขด้วยเหมือนกันแค่นี้นะงานยุ่งตูดตูดตูดอีกและตัดสายแบบไร้เยื่อใยพี่ก็นี่ก็เพิ่งกราบขอบคุณไปหยกหยกตอนนี้มานินทาพี่เขาอีกฮ่าฮ่าฮ่ามันไม่ถือหรอกน้องไหนขอดูในบัญชีหน่อยว่ามีเงินเท่าไหร่เมื่อสุชินเห็นมือก็สั่นเทายื่นให้เมียรักดูนาทีมันเอามาคืนให้แล้วนะมันไม่ใช่50ล้านนะพี่แต่มันเป็น500ล้านต่างหากก็ใช่นะสิแล้วพี่นาทีเขาทำได้ยังไงหรือว่าพี่เขาเป็นพระเจ้าพี่ก็ว่าอย่างนั้นแหละมันพูดอะไรมันก็ทำได้อย่างนั้นทุกวันนี้พี่เลยไม่มั่นใจว่าพี่คบอยู่กับใครกันแน่มันเกินกว่าคำว่ามนุษย์ไปไกลมากเลยนะยุพาพี่มาลองนึกดูนาทีมันเป็นคนที่ฉลาดจดจำตัวเลขได้อย่างแม่นยำและจำเหตุการณ์ทุกอย่างแม้จะผ่านมานานถึง2ปีก็ยังจำได้แม้กระทั่งเวลาซ่อมคอมมาด้วยกันนาทีทำงานได้รวดเร็วและชอบเพิ่มเติมฮาร์ดแวร์อยู่เรื่อยบางทีถึงกับเขียนโปรแกรมอย่างเมื่อวานพี่ถึงได้รู้ว่า AI ที่นาทีได้เขียนโปรแกรมขึ้นมานั้นได้ทำสำเร็จไปแล้วไม่ใช่แค่คุยตอบโต้เท่านั้นแต่ยังเป็นเหมือนเพื่อนคู่คิดของมันอีกด้วยสามารถควบคุมดาวเทียมได้ตามใจชอบอ้าวพี่เพิ่งคิดได้เหรอก็ตอนเราไปที่บ้านพี่นาทีก็เห็นดาวเทียมลอยอยู่เต็มไปหมด คนธรรมดาที่ไหนจะเอาดาวเทียมลงมาได้ขนาดประเทศผู้ผลิตมีปัญญาส่งขึ้นไปแต่ไม่มีปัญญาเอาลงมาซ่อมสุชินตกใจยิ่งพูดก็ยิ่งเห็นความแตกต่างคนที่มี IQ กับ EQ ขนาดนั้นยังอุตส่าห์มาคบตัวเขาได้อีกทำให้คนทั้งสองเกิดความเงียบขึ้นมาสุชินไม่เข้าใจหรอกว่าถ้าตัวเองเหมือนคนทั่วไปก็คงไม่สามารถคบกับนาทีได้นั่นเอง ในเวลาเดียวกันเสี่ยเสียทั้งหลายต่างแยกย้ายกลับบ้านด้วยสติที่เลื่อนลอยยามนี้เสี่ยชัยโทรหาที่พึ่งสุดท้ายและนี่ก็เป็นความเมตตาอีกหนึ่งอย่างของนาทีที่ไม่ปิดการใช้โทรศัพท์แต่มีนัยยะซ่อนอยู่ฮัลโหลสวัสดีครับท่านอ๋อเสี่ยชัยสวัสดีสบายดีไหมไม่ค่อยสบายครับท่านอ้าวเป็นอะไรไปละอากาศช่วงนี้มันเปลี่ยนต้องดูแลตัวเองดีๆด้วยนะร่างกายผมแข็งแรงดีครับพอดีผมเดือดร้อนนิดหน่อยอยากจะขอยืมเงินท่าน10 ล้านโอ้เยอะเหมือนกันนะนี่เดี๋ยวผมจะรีบคืนครับ ได้แต่ผมไปรับเป็นเงินสดนะครับแล้วจะเอาไปยังไงเงินไม่ใช่น้อยๆนะไม่เป็นไรครับ เอางั้นก็ได้ต้องแจ้งธนาคารล่วงหน้าก่อนนะคง 3-4 วันโน่นแหละถึงจะเบิกได้หาต้องรอถึง4 วันเลยเหรอครับตอนนี้ท่านมีให้ผมสักแสนก่อนไหม ผมจำเป็นมากๆตอนนี้ ไม่มี โอนให้เท่านั้น ได้ครับ โอนเข้าบัญชีภรรยาผมนะครับ บัญชีผมมีปัญหาเบิกไม่ได้ เดี๋ยวผมส่งเลขบัญชีให้นะครับ โอเคแค่นี้นะ ผมต้องรีบไปประชุมสภา แต่ในขณะเดียวกันการสนทนาของสองคนก็ถูกนฤมลติดตาม นำซ้ำยังพามาเจอหัวหน้าขบวนการเสียด้วย ปี๊บปี๊บเจ้านายคะ ตอนนี้เสี่ยชัยให้ท่านเอิกกระเริก โอนเงินเข้าบัญชีภรรยาของตัวเอง 100,000 บาท บล็อกบัญชีปลาใหญ่ที่ชื่อเอิกกระเริกนั่นเสีย แล้วโคลนข้อมูลทั้งหมดในเครื่องเก็บไว้ ติดตามการเคลื่อนไหว ทุกรายการย้อนหลัง ถึงเวลาที่ต้องเอาทรัพย์สินที่ได้มาโดยไม่ชอบ คืนให้กลับเจ้าของเดิมได้แล้วค่ะเจ้านาย ในขณะเดียวกัน ท่านเอิกกระเริกได้ยกโทรศัพท์ขึ้นมา ปรากฏว่าโทรศัพท์ใช้การไม่ได้ อ้าวเครื่องเป็นอะไรล่ะเนี่ย หน้าจอทำไมมันมืดไปหมด คนขับรถพูดขึ้นว่า ท่านลองปิดเครื่องแล้วเปิดใหม่ดูสิครับ ท่านเอิกกระเริกได้ลองทำตามที่คนขับรถบอก แต่แล้วเครื่องกลับร้อน จนไม่สามารถจับได้ ท่านเอิกกระเริกตกใจปล่อยมือถือตกลงพื้นเบาะก็เกิดไฟลุกไหม้ทันที เฮ้ยเฮ้ยจอดรถเดี๋ยวนี้ไฟไหม้เบาะรถแล้ว ด้วยกำลังไฟแบตเตอรี่ลิเธียมแอมป์สูง ทำให้เปลวไฟพุ่งออกมาอย่างร้อนแรง เบาะที่เป็นฟองน้ำอยู่ด้านล่าง กลับเป็นเชื้อเพลิงอย่างดี รถหรูโรซาลอยปี 2002 ราคา 38 ล้านมีเปลวไฟโชติช่วง ท่วมรถทั้งคัน บนทางด่วนในเวลาต่อมา ดีที่เป็นช่วงเช้าสายๆ ที่นฤมลเลือกเวลารถไม่ติดขัด ป้องกันเปลวไฟไปถูกคันอื่น จึงกลายเป็นว่ารถของท่านเอิกกระเริก ไฟไหม้อยู่ข้างถนนด้านขวาคันเดียว เป็นภาพที่ทุกคนเห็นแล้วต้องมอง แต่บางคนกลับสะใจ ที่คนรวยกว่าตัวพลาดเสียบ้าง เพราะชีวิตผู้คนไม่ได้ดีมีจิตอิจฉาเป็นทุนเดิม รถหรูขนาดนี้ย่อมเป็นที่ตื่นตาตื่นใจอยู่แล้วว15ด่วน ท่านเอิกกระเริกได้รับอุบัติเหตุ บนทางยกระดับ รีบมาที่เกิดเหตุโดยด่วนว3ทวนใหม่ว15ทางด่วนยกระดับ สะพานพระราม3ดาวคะนองว28รับทราบ เมื่อสายตรวจหน่วยกู้ภัยรีบมาที่เกิดเหตุ ก็ต้องมีนักข่าวมาร่วมด้วย เพราะถือว่าเป็นข่าวใหญ่ มีนักการเมืองคนสำคัญเกิดเหตุ ในขณะนั้นเอง เสี่ยชัยที่กำลังจะเดินทางเข้ากรุงเทพ ขณะที่แวะกินข้าวเที่ยง ก็ได้เห็นข่าวในทีวีที่แขวนอยู่บนผนัง มีใบหน้าของท่านเอิกกระเริกโผล่เต็มจอ ข่าวรายงานว่ารถหรูของท่านรัฐมนตรี ไฟไหม้เสียหายทั้งคัน ไม่สามารถเอาเอกสารออกมาได้เลย เสี่ยชัยถึงกับข่าวอ่อนพูดขึ้นว่า อะไรกันนี่ ทำไมมีแต่ไฟไหม้เฉพาะกลุ่มพวกเรา เมื่อคิดได้ก็ลุกไปจ่ายเงิน เลยเปลี่ยนเส้นทาง มุ่งไปหาเพื่อนเสี่ยด้วยกัน ถึงหน้าบ้านก็พบเพื่อนเสี่ยอีก5คน เมื่อปรึกษากันแล้ว ปรากฏว่ามีลักษณะเดียวกันทั้งหมด เสี่ยชัยพูดขึ้นว่า เสี่ยเราโดนคนจ้องเล่นงานแล้วล่ะ ใครกันมันกล้าขนาดนี้ เราทำความแค้นกับมันตั้งแต่ตอนไหน คำพูดนี้ทำให้กลุ่มเสี่ยมองหน้ากัน คำว่าทำความแค้นกับมันตั้งแต่ตอนไหน เสี่ยทั้งห้าคิด เสี่ยชัยคงลืมไปแล้ว ว่ามันมีอยู่มากมายจนจำไม่ได้ที่เคยทำกับใครไว้บ้างบางคนถึงกับสิ้นเนื้อประดาตัวบางคนฆ่าตัวตายมาก็เยอะในกลุ่มนี้ต้องมีใครสักคนอย่างแน่นอนเมื่อเสี่ยคิดได้ทำให้เหงื่อตกเสี่ยคนหนึ่งพูดขึ้นว่าผมว่ามันน่ากลัวมากเลยนะมันทำแค่ครั้งเดียวก็ทำให้พวกเราสิ้นเนื้อประดาตัวนี่คงจะตามไปถึงท่านเอิกกระเริกด้วยแน่ทำไมมันถึงรู้ได้ถึงขนาดนี้เมื่อพูดจบเสี่ยทุกคนเริ่มแข้งขาสั่นไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นอีกเพราะโทรศัพท์ทุกคนที่เกี่ยวข้องล้วนเกิดไฟไหม้ด้วยตัวมันเองมันเป็นเรื่องเหลือเชื่อเหนือกว่าเรื่องปกติที่จะเกิดขึ้นแม้แต่เงินในบัญชีก็ยังถูกเอาไปสั่งโทรศัพท์ให้ไฟไหม้ได้ขนาดบ้านก็ยังไม่พ้นจะต้องเป็นกลุ่มคนฝีมือระดับพระกาฬดีที่มันยังไว้ชีวิตอยู่เงินทองลูกเมียยังเหลือไว้ให้ ในขณะเดียวกันทางท่านเอิกกระเริกพวกคุณบ้าไปแล้วเงินผมตั้ง 2,000 กว่าล้านไม่เหลือในบัญชีสักบาทแถมยังบอกว่าผมปิดบัญชีเองอีกด้วยเรื่องนี้ไม่จบกันง่ายๆหรอกนะผู้จัดการใช้มือกุมไว้หว่างขาเหงื่อตกท่วมตัวเพราะเกรงกลัวบารมีแล้วก็มีคนถือโทรศัพท์วิ่งเข้ามาเมื่อรับสายถึงกับเข่าอ่อนรีบนั่งรถกลับบ้านทันทีภาพที่เห็นถนนเต็มไปด้วยรถดับเพลิงลงจากรถเห็นบ้านตัวเองกำลังถูกน้ำฉีดเข้าไปตอนนี้ห้องนอนชั้นสองได้หายไปเกือบหมดถึงกับนั่งลงกับพื้นที่เปียกไปด้วยน้ำถามคนในบ้านมีใครปลอดภัยหรือเปล่าทางเจ้าหน้าที่ตอบว่าปลอดภัยดีทุกคนในขณะเดียวกันข้อมูลทุกอย่างที่อยู่ในโทรศัพท์ของท่านเอิกกระเริกก็ได้ถูกเปิดออกมาแม้แต่ข้อมูลที่ถูกลบทิ้งไปเมื่อ10 ปีก่อนจากเบอร์โทรที่เคยใช้และในเครื่องตอนนี้ติดตามอ้างอิงจากการโทรถึงเบอร์ผู้ใช้ปลายสายเมื่อรวบรวมกับเครื่องมือถือลูกน้องและพวกเสี่ยทั้ง6ก็ได้ข้อมูลอย่างมากมายรวมไปถึงผู้สูญเสียที่โดนหลอกรู้กระทั่งว่าโดนไปเป็นเงินเท่าไหร่หรือเป็นที่ทำกินรวมถึงการออกโฉนดป่าสปก.ให้เป็นตราครุฑแดงที่ทำผิดกฎหมายอย่างร้ายแรงทุกการกระทำถูกทำออกมาเป็นรายละเอียดอย่างสมบูรณ์ถึงความผิดหลายร้อยรายการแถมมีหลักฐานตั้งแต่เวลาวันที่เดือนปีก็ถูกค้นมาแนบอยู่ด้วยทุกรายการงานนี้นาทีได้โอนเงินคืนเข้าบัญชีให้แก่ผู้เสียหายที่โดนหลอกเอาเงินมีถึง 1,000 กว่าคนและมีที่ดินโดนยึดได้แจ้งเป็นข้อความให้ไปทำโฉนดใหม่พร้อมกับโอนเงินช่วยเหลือเป็นบางส่วนและต่อมาได้ส่งข้อความพร้อมกับอัปโหลดไฟล์ส่งให้ผู้มีอำนาจทุกคนในประเทศเพื่อ sanction บุคคลคนนี้ให้ออกไปจากคณะรัฐมนตรีท่านนายกจักริดเมื่อได้เห็นข้อมูลผิดกฎหมายจำนวนมากมายของท่านเอิกกระเริกถึงกับตกใจท่านคิดในใจ ไม่น่าเชื่อภาพลักษณ์ตรงหน้าเป็นคนแสนดีที่ซื่อตรงเบื้องหลังโสมมเหลือเกินไม่ต่างกับโจรปล้นชิงวิ่งราวหรืออาจหนักกว่าพวกนี้เสียด้วยซ้ำคดีฆ่ายิงกันเมื่อ10 กว่าปีที่แล้วที่ไม่สามารถจับได้ที่แท้ก็ท่านเอิกกระเริกนี่เองถ้าไม่มีหลักฐานมัดแน่นขนาดนี้จะมีใครที่ไหนมาเชื่อกันเล่าถ้าไม่ใช่ท่านผู้นั้นส่งมาเราอาจไม่เชื่อก็เป็นได้แต่ท่านเขาเก่งจริงๆที่หาข้อมูลได้ขนาดนี้เมื่อพูดถึงตรงนี้ท่านจักริดก็ตกใจขึ้นมาทันทีเอ๊ะเป็นไปได้ไหมว่าท่านเอิกกระเริกโดนท่านผู้นั้นสั่งสอนเข้าให้แล้วถ้าไม่ใช่ท่านทำคงไม่มีมนุษย์คนไหนทำได้อีกแล้วใช่แล้วท่านจักริดไม่ได้คิดแบบนี้เพียงแค่คนเดียวแต่ผู้นำทุกท่านก็คิดเหมือนท่านจักริดเช่นเดียวกันยิ่งเป็นท่านพร้อมพงษ์กับท่านเอกราชที่บูชาท่านผู้นั้นเหมือนดั่งเทพเทวดาก็มีความเชื่ออย่างสุดหัวใจท่านพร้อมพงษ์คิดในใจในเมื่อท่านถึงกับเอ่ยปากขอมาให้ตัดสัมพันธ์กับท่านเอิกกระเริกพร้อมกับยื่นหลักฐานมาด้วยด้วยข้อมูลพวกนี้ทางตำรวจสามารถเอาไปเชื่อมต่อกับหลักฐานที่มีอยู่ก็จะเข้ากันได้อย่างสมบูรณ์ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทั้งหมดคงไม่ใช่เรื่องยากสำหรับท่านอยู่แล้วในวันรุ่งขึ้นข้อมูลทั้งหมดก็ถูกเปิดเผยถึงความเลวที่เคยกระทำมาผู้คน60กว่าล้านต่างรับรู้กันหมดเท่ากับว่าในแผ่นดินนี้แทบจะไม่มีที่ซุกหน้าหนีผลสุดท้ายก็ต้องไปฝากขังอยู่ในเรือนจำยังมีโทษสังหารโหดที่เคยเป็นข่าวดังเมื่อในอดีตเมื่อคดีสิ้นสุดอาจต้องโทษประหารชีวิตอีกด้วยข่าวคราวนี้แทบทำให้หกเสียต้องตัวลีบอยู่อย่างเจียมตัวหมดแรงที่จะก่อกรรมกับคนอื่นได้อีกเพราะตัวเองก็เคยทำเลวไว้อย่างมากมายเสียคิดทำไมยังไว้ชีวิตพวกเขาหรือเพราะว่าพวกเรายังไม่ได้ฆ่าแกงคนอื่นโดยตรงคงรอโอกาสถ้าทำชั่วอีกถึงจะลงมืออย่างนั้นหรือเมื่อข่าวดังแบบนี้เกิดขึ้นความเหมือนคล้ายๆของเหตุการณ์หลายครั้งก็ถูกชาวนักข่าวนำมาวิเคราะห์รวมเข้าด้วยกันจะเกิดเฉพาะกับคนไม่ดีเท่านั้นก็เลยเกิดเป็นกระแสทำดีได้ดีทำชั่วไฟไหม้บ้านทำให้เป็นที่หวาดกลัวแก่คนที่ไม่ดีเรื่องแบบนี้บุษบาอ่านข่าวในอินเทอร์เน็ตก็ทราบได้เลยทันทีนี่คือฝีมือของพี่นาทีของนางนั่นเองแม้แต่สุทินกับแฟนก็ยังเข้าใจเหมือนกับบุษบาแต่ก็ยังมีอีกคนที่เหมือนจะคิดว่าเป็นนาทีทำไว้เพราะเหตุการณ์นี้มันเหมือนกับเสียเงินกู้ของเขาแต่เขาก็แค่เดาเอาเท่านั้นเพราะยังไม่ได้เห็นกับตาว่าเพื่อนของเขาจะเก่งขนาดนั้นหรือเปล่า หมึกคิดในใจช่างมันเถอะอย่างน้อยเห็นเสียขี้โกงมันขี่มอเตอร์ไซค์แทนเบนซ์คันงามผ่านหน้าบ้านก็ทำให้สบายใจขึ้นแล้ว เมื่อไม่มีเงินไม่มีลูกน้องก็ไม่มีอำนาจคอยมาข่มขู่ชาวบ้านได้อีกต่อไปนี้ก็เป็นได้แค่ชาวบ้านที่โดดเดี่ยวไร้ซึ่งผู้คนเหลียวแล เป็นผลกรรมที่ตัวเองทำไว้กับคนอื่นในยามที่ตัวเองรุ่งเรืองแล้วก็มีเสียงเรียกตัวเองที่ไม่ค่อยคุ้นหูพี่หมึกครับอ๋อบุญเติมมีอะไรหรือเปล่าที่ตานึกแกกำลังขุดหน้าดินทำบ่อปลาจะเอามาถมเพิ่มไหมครับดินสวยมากจะได้ปลูกต้นไม้งอกงามเอามีเท่าไหร่เอาหมดครับครับขอบคุณครับพี่หมึกหมึกยิ้มแล้วผงกหัวเบาๆเป็นการตอบรับถึงจะไม่ค่อยคุ้นชินการเรียกที่เหมือนเป็นการยกย่องจากทุกคนที่เคยเรียกไอ้หมึกเป็นเหมือนไม้ประดับในแจกันไม่เคยมีสิทธิ์มีเสียงบางครั้งเหมือนอย่างกับว่าแย่งอากาศพวกเขาหายใจอย่างนั้นแหละเงินนี่มันเปลี่ยนผู้คนได้ดีเหลือเกินความหวังที่จะเปิดร้านเลข7ก็ใกล้เข้ามาเต็มที่พอเริ่มมีความสุขความสบายก็ทำให้คิดถึงเพื่อนๆที่เติบโตมาด้วยกันที่บ้านเด็กกำพร้าอยากจะช่วยเหลือเพื่อนคนอื่นบ้างเหมือนอย่างนาทีเคยช่วยตนเริ่มจากซื้อมือถือเครื่องใหม่เพื่อค้นหาเพื่อนทาง Facebook และพรุ่งนี้จะไปซื้อกระบะแคปมือสองไม่อยากให้ชาวบ้านสงสัยว่ารวยก็แค่บอกถูกหวยรางวัลที่2ก็พอเย็นนี้ที่กระต๊อบฝาไม้ไผ่สานหลังหมู่บ้านติดชายป่ายกสูงเท่าเอวยังคงจุดตะเกียงน้ำมันก๊าซที่มีแสงเหมือนหิ่งห้อยตัดกับแสงไฟนีออนของบ้านอื่นที่ดูภายนอกเหมือนจะยากจนใครเห็นคงคิดว่าชีวิตคงแร่นแค้นแต่คนข้างในกลับมีความสุขแต่ในอีกสถานที่หนึ่งที่ต่างกันของจังหวัดพวกเสี่ยเสี่ยแต่ละคนกำลังทำความสะอาด ห้องคนใช้เก่าในสวนหลังบ้านเพื่อเป็นที่หลับนอนจากบ้านที่เหมือนกับวังมีห้องนอนที่ใหญ่โตจุได้ถึง20คนสบายๆตอนนี้ต้องมานอนห้องแคบเท่ารูหนูพร้อมกับพัดลมเก่าๆยังดีที่ลูกสาวกำลังเรียนได้เช่าอยู่ที่หอพักคนเดียวทำให้เมียได้ไปอาศัยนอนกับลูกได้บ้างถ้าไม่อย่างนั้นห้องนี้คงต้องนอนทับกันเป็นแน่เสี่ยชัยคิดเงินมีอย่างเหลือเฟือใช้อย่างกับเบี้ยที่ไม่มีค่าวันนี้แม้แต่เงินไปเช่าห้องนอนข้างนอกยังไม่มีถ้าเอาที่ดินตรงนี้รวมกับสร้อยคอแหวนเพชรรวมถึงรถยนต์ของเมียเป็นเงินก้อนสุดท้ายที่ติดตัวคงเปลี่ยนเป็นเงินได้หลายล้านอยู่บ้างที่ดินที่ยึดโฉนดเขามาตอนนี้ไม่คิดเอาคืนอีกแล้วคือกลับไปทำอาชีพเดิมคงต้องถูกคนพวกนั้นฆ่าตายเป็นแน่ต้องขายแล้วรีบย้ายไปอยู่ที่อื่นขืนอยู่ที่นี่ก็จะทำให้ลูกอับอายยิ่งคิดก็ยิ่งน้ำตาไหลออกมาไม่ได้เศร้าเพราะสำนึกผิดเพราะคนเลวบางครั้งก็ยังไม่ค่อยเข้าใจถึงผลกรรมแต่ที่น้ำตาไหลออกมานั้นเป็นเพราะสงสารลูกต่างหาก ในขณะเดียวกันที่เป็นความรู้สึกตัดกันอย่างสุดขั้วความหวานของนาทีกับคนรักที่นั่งทานข้าวอยู่ด้วยกันเพียงสองคนโอ้โหสวยงามจังเลยค่ะพี่พระอาทิตย์กำลังจะตกแสงสีทองสีแดงเต็มผืนท้องฟ้าท้องทะเลไปหมดอาหารเย็นวันนี้มันโรแมนติกมากเลยค่ะมาชนแก้วไวน์กันหน่อยเกาะนี้มากี่ครั้งก็ไม่เบื่อเลยนะคะครับถ้าบุตรทานข้าวที่ไหนพี่ก็จะพาไปทุกที่ที่หนูอยากไปนั่นแหละนาทีได้สร้างกล่องที่ห่อหุ้มด้วยโปรตอนแล้วมีอิเล็กตรอนไหลผ่านอยู่ด้านนอก ป้องกันอาหารเมื่อย้ายมวลสาร เริ่มมีความคิดทำตั้งแต่คราวที่พาสุชินมาเที่ยวเกาะแล้วไม่มีข้าวสาร ขากลับยังต้องเสียเวลา มีเรื่องมีราวให้แก้ไข จึงยอมสร้างกล่องนี้ขึ้นมา จะได้ใช้ได้ทุกเวลาที่ต้องการนั่นเอง ในเวลานั้นแม่สายก็โทรเข้ามา นาทีชี้ไปที่แหวน บอกว่าแม่สายโทรมา กลัวคนรักจะหาว่าเหม่อลอยอีก บุษบายิ้มแล้วผงกหัว นาทีเปิดแหวนเข้าสมอง ได้ยินเสียงของแม่สายทันที นาทีพรุ่งนี้ลูกจะไปเยี่ยมนนท์หรือเปล่า ไปครับแม่ งั้นแม่ขอไปด้วยคนนะ ครับครับ แม่สะดวกตอนไหนผมจะไปรับ เช้าสายสายก็ได้ลูก งั้นเอาเป็น10 โมงเช้านะครับ โอเคค่ะ ลูก แหมแม่ ตอบทันสมัยซะด้วย ต้องพัฒนาหน่อย ก็ลูกชายของแม่เก่งขนาดนี้ นาทีหัวเราะฮ่าฮ่าฮ่าขอบคุณครับแม่ นาทีรอจนแม่วางสาย ถึงได้ปิดการสนทนา ผิดกับคนอื่น ที่เห็นว่าเขาชอบรีบวางโทรศัพท์ มันเป็นความเคารพที่ต่างกันต่างหาก คราวหลัง หนูสามารถเปิดแหวน โทรเข้ามารับฟังกับพี่ได้เลย อ้าว สามารถคุยร่วมกันได้ด้วย แค่หนูบอกว่าต้องการคุยร่วมกับพี่นาที ระบบก็จะทำการรวม meeting ให้ทันที หนูจะคุยตอบโต้หรือจะฟังเฉยๆก็ได้ โอ้โห ระบบนี้มันสุดยอดจริงๆ อีกหน่อยในอนาคต คนที่สวมแหวนก็ไม่จำเป็นต้องพูดจากันแล้วสิคะ มันคงไม่ต่างกับการพูดทางพลังจิต เหมือนนิยายในหนังสือการ์ตูนที่หนูอ่าน แต่วันนี้บุตรโชคดีได้มาใช้ก่อนคนอื่น ขอบคุณมากนะคะพี่ บุษบาลุกจากเก้าอี้ปิกนิกขึ้นมา เดินมาด้านข้างก้มลงหอมแก้ม พี่นาทีของนาง ที่นั่งบนเก้าอี้อีกตัว นาทีลุกจากเก้าอี้ขึ้นยืน แล้วพูดว่า พี่ยินดีครับ ถ้าบุตรมีความสุข บุษบากอดเอว เอาใบหน้าด้านข้าง แนบอกของนาที มองไปยังทะเลที่กำลังมืด เรากลับกันหรือยังครับค่ำแล้ว บุษบาตอบว่าค่ะ แต่ยังกอดเอวอยู่อย่างนั้น ไม่ยอมปล่อยออกไป นาทีคงกอดที่หัวไหล่ของบุษบา จนเวลาผ่านไปเกือบ10 นาที ถึงได้คลายวงแขนออกจากกัน เสียงหวานหวานก็พูดออกมา หนูรักพี่ที่สุดในโลกเลยค่ะ ครับ พี่ก็รักบุตรที่สุดในโลกเหมือนกัน ความเร็วของทั้งสองกลับมาบ้าน เปรียบเหมือนแค่ทานข้าว อยู่หลังบ้านแค่นั้นเอง นาทีส่งบุษบาเข้าไปในร้าน แล้วก็สวัสดีพ่อกับแม่เสร็จแล้วก็กลับบ้าน คืนนี้นาทีเริ่มออกแบบโครงสร้าง หุ่นกล้ามเนื้อเทียมสังเคราะห์ เพื่อให้ใกล้เคียง กับโครงสร้างของมนุษย์ที่สุด ให้แก่นฤมล นาทีต้องใช้ข้อมูลจำนวนมาก จึงจำเป็นต้องค้นหาในสิ่งที่มีคนเคยทำไว้แล้ว เพื่อดูเป็นตัวอย่าง จะได้นำมาพัฒนาขึ้นไป แล้วก็ไปเจอระบบ AI ที่พัฒนาด้วยตัวเอง โดยขาดการควบคุม จากผู้พัฒนาโปรแกรม เมื่อสวมรอยเป็นผู้ดูแลระบบ พบว่าโค้ดที่เขียนขึ้นนั้น มีบั๊กถูกซ่อนอยู่เต็มไปหมด ผู้เขียนโค้ดจะไม่ทราบได้เลย นอกจากต้องถอดรหัสออกมา จะรู้ว่าเป็นคำสั่งพัฒนาก๊อปปี้ตัวเอง นาทียังแค่สงสัย แต่ไม่ได้ถือว่าเป็นเรื่องสำคัญสำหรับตัวเองในตอนนี้ เพียงแต่ save log จับตาอยู่ห่างๆ วันหลังถ้าว่างจะเข้ามาดู การหาเซลล์กล้ามเนื้อเทียม มีหลายองค์กรได้พัฒนาเป็นหลายรูปแบบ ก็เป็นแบบอย่างที่ดี จะได้นำมาเป็นแนวทาง แล้วพัฒนาต่อยอดขึ้นไป มันไม่ใช่เรื่องยากเลยสำหรับนาที แต่คืนนี้นาทีก็นอนเกิน3 ทุ่มไปแล้ว เอาอีกแล้วทำงานตอนกลางคืนมันเพลิน ชอบเลยไปถึงเที่ยงคืนทุกทีสิน่า จบตอน 25 บทลงโทษ 2 ตอนจบค่ะ ขอบคุณที่รับฟังนะคะ จากใจผู้แต่ง โปรแกรมที่เขียนโค้ดคำสั่งขึ้นมา มีจุดบกพร่อง หรือไม่สมบูรณ์เรียกว่า บั๊กค่ะ